สวัสดีครับคุณผู้ชม ในวันนี้ผมมีโปรเน็ตของค่าย AIS one two call นะครับสำหรับท่านที่ต้องการย้ายค่ายเบอร์เดิม หรือเปิดเบอร์ใหม่นะครับ และอีกแพ็กเกจนะครับก็จะเป็นแพ็กเกจแบบที่คุณผู้ชมไม่ต้องย้ายไปไหนนะครับ ก็สามารถสมัครใช้งานโปรนี้ได้เลยทันทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิมเก่าหรือว่าซิมใหม่นะครับ เราก็มาดูรายละเอียดของแต่ละแพ็กเกจกันเลยนะครับ โปรที่หนึ่งนะครับจะเป็นโปรแบบรายสามเดือนนะครับเน็ตเร็วสี่เมกโดยคุณผู้ชมจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่สี่เมกเลยทีเดียวอายุใช้งานนานเก้าสิบวันเลยนะครับและจะเป็นการสมัครแบบรายครั้งนะครับจะไม่ต่ออายุอัตโนมัติหลังจากที่เราใช้งานครบในเก้าสิบวันนะครับจะต้องกดสมัครใหม่ราคาค่าบริการของแพ็กเกจนี้ราคารวม แวต ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ หากสนใจในการสมัครก็เพียงกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน เจ็ดสามเก้าแปด ดอกจันศูนย์ศูนย์สาม สี่ห้าศูนย์กดสี่เหลี่ยมแล้วโทรได้เลยนะครับ เราก็ไปดูกันที่โปรที่สองนะครับจะเป็นโปรสี่เมกจะเป็นราคาแบบเหมาๆนะครับสองร้อยห้าสิบเก้าบาทจะเป็นแบบเติมเงินเช่นกันนะครับจะเป็นโปรสำหรับท่านที่ต้องการย้ายค่ายเบอร์เดิมหรือเปิดเบอร์ใหม่นะครับก็จะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่สี่เมกจะเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับในแพ็กเกจนี้จะมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับโดยคุณผู้ชมจะสามารถรับสิทธิ์ Play Family ผ่าน AIS Play ฟรีเลยนะครับสามารถใช้งาน AIS Super Wi-Fi ใช้งานแบบไม่จำกัดเลยนะครับและที่สำคัญนะครับคือจะได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงสูงสุดครั้งละไม่เกินสิบห้านาทีนะครับหากโทรเกินโทรนอกเครือข่ายก็นาทีละเก้าสิบเก้าสตางค์นะครับหากเป็นราคารวมแวตแล้วก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับใช้งานได้นานหกเดือนเลยนะครับและจะเป็นการชำระค่าบริการทุกๆสามสิบวันต่ออายุอัตโนมัตินะครับสามารถกดสมัครแพ็กเกจนี้ได้เลยนะครับเพียงกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งศูนย์แปดกดสี่เหลี่ยมแล้วโทรได้เลยนะครับเราก็มาดูเงื่อนไขของแต่ละแพ็กเกจนะครับสำหรับโปรสี่เมกรายสามเดือนโดยคุณผู้ชมจะสามารถสมัครใช้งานได้ตลอดเลยนะครับจะไม่หมดอายุในการสมัครนะครับและจะสามารถสมัครได้ทั้งซิมเก่าและซิมใหม่ของ เอ ไอ เอส โดยไม่ต้องย้ายค่ายไปไหนนะครับ และเมื่อใช้งานครบเก้าสิบวันโดยคุณผู้ชมจะต้องกดสมัครใหม่นะครับจะไม่ต่ออายุอัตโนมัติ และเงื่อนไขของโปรสี่เมกราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับเพียงทำการเปิดเบอร์ใหม่ซิมระบบเติมเงินหรือย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเป็นแบบเติมเงินนะครับหากทำรายการสำเร็จนะครับโดยจะต้องกดสมัครแพ็กเกจนี้ภายในเจ็ดวันนะครับโดยเริ่มจากวันที่เริ่มใช้งานหมายเลขก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโปรเน็ตสี่เมกในราคาถูกและจะได้โทรฟรีด้วยนะครับและโปรเน็ตซิมเก่าซิมใหม่ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe และก็กดติดตามได้ภายในช่องของเรานะครับทางช่องของเราจะอัปเดตโปรเน็ตให้คุณผู้ชมให้ได้สมัครใช้งานกันทุกเดือนเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าสวัสดีครับ